องครับ เหลือมือเหลือเว้นบกี่มือดอกนะครับ สวัสดีครับ ซอยกันเด้อ ซอยกันซอยกันนะครับ พี่น้องครับขันพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักอย่างยิ่งอย่างสูง ให้โอกาสกับลูกหลานคนบ้านเรา ให้โอกาสกับคนดีๆ อยากให้คนดีมาดูแล นะครับทุกสุขโดยเฉพาะพี่น้องชาวรากหญ้า พรรคเพื่อไทยพรรคเดียวนี่ละ ที่เห็นความสำคัญของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวรากหญ้าโดยแท้จริง ปัญหาปากท้องปัญหาการอยู่การกินนะครับ ปัญหาต่างๆสิได้รับการแก้ไข คันพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักอย่างยิ่งอย่างสูง ให้โอกาสกับลูกหลานคนบ้านเรา ให้โอกาสกับสุรศักดิ์นาคดีเบอร์แปดเบอร์แปด เขามาเป็นตัวแทน เขามาแก้ปัญหา เอาปัญหาต่างๆของพ่อแม่พี่น้องที่เดือดร้อน โดยเฉพาะปัญหาราคาพืชผลเกษตรกร ที่บ่ได้รับความเป็นธรรม เป็นจังไดพี่น้อง
ให้แฮปปี้ทั่ว
เข้ากลัวเสียได้แต่ละเม็ด นะครับ นะ สงสารพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะพี่น้องชาวไร่ชาวนาชาวสวน นะครับ เฮ็ดข้าวกับบ่ได้ราคาอ้อยกับบ่มีราคา มันกับบ่มีราคายางกะไม่มีราคา นี่คือความเป็นจริงพี่น้องครับ พี่น้องครับ ยางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจแม่นบ่พี่น้อง แต่ก่อนยางพาราปลูกมากที่ภาคใต้ แต่เดี๋ยวนี้ยางมาปลูกบ้านเฮา เพราะบ้านเราอีสานเราน้ำยางมันดีพะนะ สรุปแล้วพี่น้องครับก้อนหน้านั้น ให้ว่าวซะเถอะ ยุค ไทยรักไทยยางกิโลละ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่ยุคนี้เท่าไรพี่น้องครับ นะ เบิ้งเอา ชาวสวนก็จะตายแล้ว นะครับไม่มีเรี่ยวมีแรง ที่อยากจะไปกรีดยางเพราะราคามันตกต่ำยุคนี้ พอใจบ่พี่น้องพอใจบ่ ยางซีโร่ลอย พี่น้องครับ พรรคเพื่อไทย คอยบอกตรงลูกว่าอีหลี เป็นพรรคที่ห่วงใยพี่น้องประชาชนโดยแท้จริงห่วงใยปัญหาปากท้องของอีพ่ออีแม่โดยแท้จริง นะครับ เข้าถึงประชาชนเข้าถึงปัญหาเข้าถึงรากหญ้า เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเพื่อไทย หากได้มาเป็นรัฐบาลเที่ยวนี้ มีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจภายในชุมชนภายในตำบลอยากให้ชุมชน นะครับ มีเศรษฐกิจที่ดีการค้าการขายที่ดีเงินคำหมุนเวียนกับร้านค้าน้อยๆ พี่น้องครับเพราะฉะนั้นรัฐจึงมีนโยบาย กระตุ้นเศรษฐกิจภายในตำบลภายในชุมชน นะครับรัฐสิเติมเงินให้ในระบบดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปย้ำนะพี่น้อง สิบหก ปีขึ้นไป นะครับ มีแต่คนที่พอครับมีสามคนก็ได้ สามหมื่น มีสี่คนก็ได้ สี่หมื่น มีสิบคนได้เท่าไหร่มีสิบคนก็ได้แสนหนึ่ง นะครับนี่คือนโยบายเพิ่นอยากให้มีการกระจายรายได้เข้าสู่ชุมชนเข้าสู่ตำบล ให้ร้านค้าน้อยๆมี แรงขับเคลื่อนในเรื่องการเงินการคำ สวัสดีครับแม่ครับฝากเด้อฝากเพื่อไทยครับพี่น้องครับ รัฐเตรียมให้ ในระบบดิจิตอล ในระบบดิจิตอลวอลเล็ตให้ใส่ให้จ่ายให้ซื้อข้าวซื้อของ ที่จำเป็น มาจุนเจือครอบครัวนี่คือความเป็นจริงนะครับ อีกหนึ่งนโยบายพี่น้องครับนั่นคือหากครอบครัวใดมีรายได้บ่ถึง สองหมื่น เป็นรายได้ขั้นต่ำ นะครับย้ำเป็นรายได้ขั้นต่ำ เนาะรัฐก็จะเติมให้ เป็น สองหมื่น บาทสมมติว่าครอบครัวนี้ มีรายได้สุทธิ ที่ หนึ่งหมื่น บาท รัฐเติมให้อีก หนึ่งหมื่น บาทรัฐเห็นความสำคัญเห็นปัญหาปากท้องของพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรักอย่างยิ่งอยากให้พ่อแม่พี่น้องตาสีตาสาย่ายมีย่ายมามีเงินมีคำใส่ใจ ภายในครอบครัว มีอยู่มีกินอยากเห็นพี่น้องบ้านเฮา มีอยู่มีกิน ให้มันเข้ากับ ยุคเศรษฐกิจ อยู่ในขณะนี้นะครับเขาของราคาแพงมีแต่หน้าแพงๆพี่น้องครับนี่คือความเป็นจริงนะครับรัฐบาล บอกตรงๆว่ารัฐบาลเพื่อไทย นั่นคือหัวใจรากหญ้า หัวใจรากหญ้าอยากเห็นพี่น้องประชาชน ได้อยู่ดีกินดี นะครับนี่คือความห่วงใยโดยตรง